ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีและช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ตามคำแนะนำแล้วก็ขอมาล่ะพี่น้อง ว่าอยู่ทางไกลบ่มีโอกาสได้ย่างตลาดแถวบ้านเฮาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีก็เลยจัดให้ แต่ว่ามื้อนี้เป็นบางๆ ตาย้อนหยังติ อีกหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นของป่าวางประจำอยู่นี่พี่น้อง อ่ะ ออกตัวก่อนนะครับเนาะ ปกติสิวางตามเบี้ยบายรายทางเฮา ตะพุ่นละ ตะพุ่นมา บัดที่นี่ <coughs> เขาเจ้าติดธุระหนึ่ง แล้วก็มีบุญมีงานอยู่บ้านว่าซั่นพี่น้อง กับมีแม่ค้าต่างอำเภอ ทางอำเภอกุดชุมเฮาพุ่นละ เพิ่นมารับไปเนาะครับเนาะ เพิ่นมารับไปขายต่อ อีกเรื่อง ตะเวนเฮาก็ได้พี่น้อง <coughs> เพิ่นว่าเพิ่นมารับไปขายต่อ ก็เลยเบาบางลง แต่ก็บ่เป็นหยัง พอได้เบิ่งได้แยงกันพี่น้องผม ก็สิมีแนวดีๆ อยู่ตัวเนาะครับเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมา ตื่นงัวเงียขึ้นมา มาพ้อตลาดก็บ่นสิดีต่อใจอยู่พี่น้องผม ทางไกลทางไกลเฮาก็ได้ครับผม <coughs> ข้าวโพดมัดเท่าไหร่ครับผม มัดละ 20 บ่คุณพ่อ ข้าวโพดหยังหนอนี่
โพดข้าวเหนียวครับ
ข้าวโพดข้าวเหนียวมัดละ 20 ข้าวโพดธรรมดาอ่อนเฮา หัวสิงไคก็มี นี่คุณแม่
ในบ่งา
คุณพ่อคุณแม่มะลิ ผมเอาไปเก็บมาผ่าเนาะ ซั่วสิได้ แล้วเฮามาขายถุงละ 10
ถุงละ 20 จ้ะ
เออ ถุงละ 20 มันก็พอซื้อ ถุงละ 3 40 50 ก็พอซื้อ เพราะว่าหยังมันเฮ็ดยาก ได้ผ่าซอยเราแล้ว
ก็สิได้
ครับ
อันนี้ก็ต้มขี้เหล็ก นี่ก็ปลากระทกโลก นี่ก็กล้วย
ครับผม เป็นจังไดแม่ค้าจังบ่ค่อยมาบ่ครับ
อันเพิ่นนั่นมีคนมารับ มีคนมารับเพิ่นไปพุ่น ไปขายกุดซุ่ม
อีกอำเภอหนึ่งแม่นบ่ครับ แต่เก่ามันสิ แม่นครับ แต่เก่าสิเต็มแถวนี้เนาะคุณแม่เนาะ เสียดายนี่ พี่น้องเพิ่นได้หา
มาผู้เดียว
มีหน่อยก็เบิ่งตามหน่อยแล้ว แต่เก่าคือเอเล่อยู่ฟ้าวมา เอ้า อีหยังล่ะท่านนี่ บุ้ย เจ้าไปหาจังใดครับ คุณพี่
สี่คนค่ะ
สี่คน
ค่ะ
พ่อบ้านเฮาบ่ครับ ไปหาคือตัวเฮาเอง
ไปหาค่ะ
เพิ่นไปเอาไอ้ไปหาทางใดครับนี่
นี่ทางบ้านหนองแคนหนองหมีนี่ค่ะ
บ้านหนองแคนหนองหมี กุดชุมบ่ครับเพิ่น
แม่นค่ะ
โอ้ พี่น้อง หนูล้วนๆ
แม่น
เฮ็ด
มีเท่านี้
ก็มาหมานคักหมานเนี่ยแท้หั่น
อันใครแม่นมื้อหมานก็ได้เทื่อละ 70-80
70-80 ตัว อันนี้บ่ทันหลายพอบ่นี่ เขาว่าหนูอีหยังครับ มันคือตัวทอกันไปเบิดแท้บัด
หนูมันหาดูนะ มันก็มีตัวน้อย
โอ้ แม่นบ่ แม่นบ่ เอ้า แม่น คันว่าตัวน้อย คันว่าตัวน้อยลูกก็มี
แม่น หนูแม่ม่านก็มีเด้
บ่เป็นหนูเขาเอิ้นหนูหาง หนูตีนต่ำ หนูหวาย บ่แม่น แม่นบ่ครับ
ค่ะ บ่ หนู
หนูพุกนี่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
มีฮอดลูกมัน จ้ะ ขายจังไดบาทครับ
ตัวละ 30 บาทค่ะ
ตัวละ 30 บาท ธรรมดาพอขัว สองตัวนี้คือ 60 บาทนี่ขัวได้เลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ เอาไปปิ้ง
ตะอ่อนซ้อนพี่น้อง นี่แหละครับ ฝีมืออะไรเทียมทาน แต่เก่าเพิ่นสิใส่ลวดเบอร์ 11 12 บ่เกินนี้เนาะ ลวดน้อยรูดง่าย บ่ธรรมดา ขัวดีพร้อม โอ้ย หาแนวร่วมมาขั่ว หาแนวร่วมมาซื้อไปขั่วอยู่เด้อ ตัวมีลูกมีใดจังซี่กะคือกันแม่นบ่ครับ 30 โอ้ ดี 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 คือได้การครับ
มันหาหลายก็บ่มีตัวใหญ่นะ
แม่นครับ บ่ ตัวจังซี่ตัวละครับ ขั่วแซ่บคือจังได๋
แม่นค่ะ ปิ้งก็แซ่บเด้อนี่
ครับ โอ้ ได้การพี่น้อง ได้การ ได้การ
บ่ได้หลาย ได้แค่ส่ำนี้
เดี๋ยวก็เบิดครับคันแนวนี้ เพราะว่ามันมีเจ้าเดียวอยู่นี่ ปลาบืนบ่นี่ คุณแม่
ปลาเอียบ
<laughs> ปลาเอียบ คุณแม่เพิ่นว่าปลาเอียบ <laughs> ลูกกิโลเท่าไหร่ไอ้คุณพี่ คุณพ่อ
อันนี้ 80 บาทครับ
80 บาทเนาะครับเนาะ พอดี ตัวละป่น สองตัวแกง ใช่ครับคุณพ่อ
100
เอาไงเลยเธอ
ครับ อันนี้พอดีแกงเนาะครับเนาะ
พอดี
กะมังนี่
อันนี้มันหน่อย
ส่วนนี่ 80 นี่พอดีป่น สองตัวแกงก็ได้อยู่เด้ เห็นน้องบูติกเพิ่นแกงใส่เขียด กบ โอ้ มาปวดมาเหลียคักแท้
ปวดว่ะ
ตัวใหญ่ตัวพี่คักหลายกันว่าหัวปูลูกปุก
เป็นตัวมัน เทิงเว้าเทิงมือเนี่ยแหละนะ
โอ้ย ตอนซ้อน คันขาดีได้กำหัวแล่นแล้ว อันนี้ขาบ่ดี ขาบ่ดี ขาบ่ดี บักใหญ่เนาะครับพี่น้องเนาะ ตัวนี้บักใหญ่ ตัวหัวกับกำปั้นแล้วพี่น้อง ตัวหัวกับกำปั้นแล้วเนาะครับเนาะ คุณนะ ตลาดปลา ปลาเข็งก็มีแต่แม่ใหญ่ๆ บัดที่เนี่ย
80 คือกัน
มันเป็นตามันครับเจ้าแม่แต่
เอาหาไทยเอาคนนี้
ครับผม ครับผม ก็ถ่ายพี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมีญาติพี่น้องเฮาพ้อนี่ก็ม่วนแท้เด้ของหมู่นี่ ฟังทางนี้ปลาดุกบาดเนี่ย มีแต่ตัวตะอ่อนซ้อน ว่าเที่ยเจ้าของไปหาใส่เบ็ดคือบ่ได้จังซี่
เอาไปออมไปปิ้งป่น มีสวนดีใหญ่ โอ้ย สวนครัวจี เออ ปีนี้มีสวนนะ
เขียดอีหยังล่ะครับนี่
เขียดจ้านา
เขียดจ้า
เขียดจ้า เขียดอีโม
ซบเท่าไหร่ล่ะครับ 20 บาท 20 บาทติ
20 บาท
มันอึด มันอึด
นี่มันอึด มะพร้าวน้ำหอมเด้อ
มะพร้าวน้ำหอม ฟักออกมาหอมหวนโลดเด้ น้ำมันได้การเด้ ครับผม
อันนี้เขา
เอาไอ้ คุณแม่เราสิอ่อม คุณแม่มาลีสิอ่อมบ่เนาะ เอา ผมเอาอยู่ดอก ผมเอาอยู่ดอก ใส่อยู่นี่ ผมสิย่างกำเอาเด้อครับเด้อ ใส่ถุงไว้เลย ใส่ถุงไว้เลย ใส่ถุงไว้เลย
เอาอีกก่อนเนาะ
แม่น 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 กลับมาก็สิบ่พอเด้ แม่น เอา จ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวสิว่าบ่มาเอา ต้องพ้อแนวแปลกๆ ตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งปลาเพิ่น ฟังปลาเอี่ยมนี่ก็ได้การเด้นี่ เบิ่งปลาเอี่ยมเฮาก่อน ร้านนี้ดีพร้อมพี่น้อง เขียนราคาให้พร้อมเนาะครับเนาะ อ้ายเนาะ สำบายใจ ครับผม เอา ฟังทางนี่เป็นปลาเอียบ จานเท่าไหร่ก็คุณพี่ จานละ 20 มันก็พอกินแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นเอียบให้พร้อม
แต่ว่าเพิ่นใส่เกลือพร้อม
ครับ เขาก็เอาไปปิ้งกับนึ่งเอาโลดเด้ครับ สิบ่ดีกว่าบ่ อันนี้ปลาอิหยังนี่ ปลากระเดิดบ่ เอาสลิดบ่ สลิดซบเท่าไหร่อ่ะ 20 คือกันเหรอ โอ้ ปลาสลิดน้อยบ่ครับ
ปลากระเดิดเนี่ย
ผมว่านปลากระเดิดแล้ว เจ้าว่านนะครับ ผมก็ว่านปลากระเดิดเด้ ครับ ทอดแห้งๆ กินกับตำบักหุ่ง มันสิโก้เป็นหยังบ่ ออนซอนแต่อันนี้ล่ะเนาะ แม่แปร ปลาเข็งเฮานี่ มีแต่เมียใหญ่ๆ
แม่แปรเอาแบบอันนี้บ่ กูเติมมันมึงอยากมาล่ะ
ไก่ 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 เท่าใดบุนี่ ไก่มาแล้วคุณพี่ ห้วย หน่อไม้ไทยมี หน่อไม้ฝรั่งก็ต้องมี ครับ ครับ บรรยากาศก็บ่ถือว่าเลวร้ายขี้ร้าย เอ้า สวัสดีครับคุณพี่ ปลาเฮาเป็นจั่งใด ยังบ่ทันได้เลิกล่าปลาเนาะ ปลูกผักขายก่อนเด้เพิ่น
บ่ได้ขายปลาใหญ่เด้บาดขาย
หัวละ 10 บาท อีหยังก็มาหัวใหญ่แท้
ใหญ่เด้ครับ
ครับ กิโลเท่าใดคุณพี่
ครับ ขายเป็นหัวครับ
หัวเท่าใดจังซี่
อันนั้น 4 ครับ
อันนั้น 4 บาท อันนี้ 30
ครับ
อันนี้ 40 มีแต่หัวใหญ่ๆ พี่น้อง ใหญ่กว่าหัวบ่าวมีอีก มันก็สิคุ้มค่ากิโล ดอกกะหล่ำเฮาขายจั่งใดล่ะครับ
ดอกกะหล่ำก็ 20 ก็มีครับ
โอ้ หัวละ 20 ก็มี
20 30 40
โอ้ ครับผม ห่วย ร้านนี้คือสิขายผักถูกแท้เนาะพี่น้องบ้าน
ของบ้านบ้าน
ครับผม อีกอย่างเขาก็ปลูกเองเนาะคุณพี่เนาะ
ครับ ปลอดสาร
ครับผม <laughs> ดีครับ ดี
ใบมันก็ไปงัวกิน
จานละ 20 บาท
มันนั่นเป็นบักนาวหน่อย
ได้ให้หมูพร้อม ให้งัวพร้อม โอ้ ผักกะเดาหวานแม่นบ่ครับนี่
ค่ะ ลองชิม
โอ้ กะเดาหวาน ฮะ
ซิมให้แน่ ซิมโลด
โอ้ย เอาซิมก็ซิม เดี๋ยว ซิมก่อนคุณพ่อ ว้าว ซิมผักกะเดาอะไร
แค่หลับตา หวานหรือว่าหวาน
เอาธรรมดาอยู่เลยครับ ถือว่ากินในดอกซื่อๆก็ได้ แม่นบ่ มีก็มักขมอยู่แล้วเนาะ
เออ
มันเป็นแนวขั่วใส่หนูบ่ล่ะ คือกินได้แต่กับลาบหมูล่ะ
โอ้ยเนาะ
เอาแล้ว ผักขมนั่นนี่
โอ้ คุณพี่เอาแล้ว
เอาแล้ว เอานี่
โอ้ บอกให้เฮาซิมซื่อๆ แต่ว่าเพิ่นซื้อเอาแล้ว
ค่ะ
มัดเท่าไหร่ครับนี่
มัดละ 5 ค่ะ
ครับ คันผมให้มัดละ 20 สิขายให้ผมบ่ คือสิขายให้เพิ่น
<laughs>
โอ้ ผักขมพร้อม ห่วย จังใดก็สิมาสิตัดหน้าตัดตากันแท้คุณพี่คนนี้แหม ฮะ ไปสูบยาเมาเฮียนผู้ใหญ่บ้านซะบ่เนาะ <laughs> เอาเว้าโน้หัวม่วนเนาะครับเนาะ
5 บาทค่ะ
ผักรวมเขาก็มี อุ้ย 5 บาทมันคือมัดใหญ่แท้หั่นนี่คุณแม่
ห่วย สวนมาเนาะ
ยกสวนมาเองเลย ยกสวนมาเองเลย
เอาจักสวนมาเองเลย
ครับผม <laughs> ฤดูหน้าหนาวเป็นฤดูผักเนาะครับเนาะ ขายถืกกัน โอ้ พี่น้อง ที่เด็ดอีหลีกับบนสิอยู่นี่บ่บาดนี้ ใส่คุณพ่อใบใดรางวัลที่หนึ่ง
เอาโลดครับ เลือกเอาโลด
เอานี่ เอา 21 นี่ ครับ ใบเท่าไหร่
80 ครับ
อ้าว โอเคเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณครับ เอา เบิ่งไว้เด้อพี่น้องนะ อันได้รางวัลที่หนึ่งครับ ไอ้เอื้อย ครับผม คันถืกแล้วอย่าลืมมาหาบ่าวมีพี่น้องเอ้ย นี่ละเลขเฮาก็ได้ คือบ่ชัด เนี่ยพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อ คันออกตัวนี้เรามาหาบ่าวมีเลย ครับ ใส่ละอันของผมบ่ทันสุกเนาะครับเนาะ สั่งปิ้งไก่เฮียสุชาติ แล้วก็เจ้
มีสองอันนี่
ต้าจ้า
สองอันนี่เพิ่นเอา
เจ้จ้า เจ้ต้านะครับเนาะ เจ้ตาตา เอา ผมเอาไม้ 50 บาทเนาะครับเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อจ่ายของบ่าวมีตัวนี้ โอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย จังใดก็สิถืกรางวัลที่หนึ่งแล้วล่ะ
ครับผม
ผมซื้อไม้ละ 50 บาทพู้นเด้ แม่นบ่
บ่าวมีซื้อไม้ละ 50 บาทครับ
ครับผม มื้อนี้ดวงดีเก็บต่างเหียได้อยู่นำหนทาง
นั่น
ได้เลขตัวที่ซื้อน่ะบ่
ฮะ เว้าไปซื่อๆ นี่ล่ะครับ คันดวงดีคักปานนั้นกับห้วย มันมาสิธรรมดาล่ะ ครับ โอ้ ฟังทางนี่ก็เป็นตาแซ่บพี่น้อง ปิ้งไก่เฮียสุชาติ ปิ้งไก่ยามมื้อเช้า ปิ้งใหม่ๆ เนาะครับเนาะ 300 400 500 ไม้เหลือส่ำนี่ล่ะ ครับ 500 ไม้เหลืออยู่ส่ำนี่ มันก็จำเป็นเด้ ข้อมันเท่าใด ข้อ 10 แม่นบ่
ข้อ 10 บาทครับ
โอ้ย มันสิได้แบบกรอกแกรกเข้าอยู่บ่
คือ
เอาข้อนำครับ ไม้หนึ่งเด้อ
ครับผม ครับ แต่ว่าบ่ทันสุกครับ
ครับ ได้ครับ ผมทาได้ครับ ทาได้ครับ
ทาจักหน่อย
ครับผม ครับพี่น้อง ผู้สาวบ้านหนองสร้างขี้อายขี้อายเด้
ซื้อแถวบ้านเฮาดีกว่า
อาดครับอาจารย์
จ้า มาได้
ผักจังได๋ก็มางามแท้ผักนะ
ผักกระเทียมนี่ล่ะค่ะ
ครับผม
ไฟฟ้าบ้านเฮานี่ล่ะ จะบอกรื้อออกใหม่เลยแหละ ไปซื้อน้ำลูก
ครับพี่น้อง สุดยอดเนาะครับเนาะ ที่สุดยอดบ่แม่นสวายของเฮา คือว่าดอนลี่
อันนั้น
แต่ว่านี่ นี่
ปลาติดต่อหยังกันนะ
อุ้ย ถืกเบ็ดนี่แต่มันสิดิ้นตายอยู่เด้อบ่าวมี แต่มาตัวใหญ่ครับ จังว่าแหละครับ ผมก็บ่ฮู้คือกันเด้ว่าส่วนนี้เป็นปลาตองเฮาเนาะครับเนาะ เป็นปลาตองเฮา
อันนี้กระดักแด้
พุ่นน่ะ ตัวบักใหญ่เลย ตัวบักใหญ่เลยนั่นก็ได้ บู๊ย
เจ้าไปเอาปลาก่อน ว่าอยู่แม่นบ่ แม่เฒ่า ว่าอยู่บ่
ครับผม สุดยอดนะครับ สุดยอด
โอ้ย
แต่ยังเนาะเสียเปรียบนี่เฮา <laughs> เอ้ย อันซ่อนปลาตองเด้เนาะ ปลาตองเฮานี่แม่ เอา สิคั่วแล้วแม่นบ่ครับบัดเนี่ย ก็สิบ่ทันอยากหนีอยากหนี ออนซ่อนปลาโดใหญ่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
มันบ่ใหญ่ปานใดดอกส่ำนี่
เออ โอ้ย สำหรับผมมันก็คักอยู่แล้ว ถืกเบ็ดมันสิอยู่เนาะส่ำนี่ โอ้ มีใหญ่กว่านี้อีกแม่นบ่ครับ
โอ้ย 10 กว่าโลก็มี
เฮ้อ
10 กว่าโลก็มี
10 กว่าโล
แม่น
โอ้
กว่าโลสั่นๆ กูโล
ครับครับ บ่ธรรมดา ปลาโด ปลาโดใหญ่ บักอึ เหลืองอุยหุย
แต่แรกว่าสิบ่เอาดอก
มีหยังน่าสนใจมันต้องเบิ่งเด้ ปูดอง ปูดองไว้ใส่ตำบักหุ่ง ไว้ทาไอ้ โอ้ย หลายๆ อย่างนะครับเนาะ ปูดองเฮา <coughs> โอ้ยตัวละ20 บาท <laughs> มันคือน่าสนใจแทนเนี่ย ตัวละ20 บาทที่ครับซุ่มอยู่นี่ หาเอาจักตัวซะเป็นหยังล่ะพี่น้องกางเกงขาสั้นตัวละ20 บาท โอ้บอกเอวความแม่นบ่ครับนี่ บอกเอวไว้ด้วย
นี่
โอ้โอ้แถวนี้สิ
มีเก้ามี40
ครับผมครับผมครับผม หืม โอ้ตอนซ่อนครับบักทั่วนี่
จะได้หรือไปเฮ้ยนี่
บักทั่วนี่ ตำใส่กับบักพริกจานนี่แดงจึงเครื่องบาทนี่ กินกับขัวแม่งนี่ แม่ค้าคนนี้ เข้าใจเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเคิ้นว่าการตลาดนี่สุดยอดบ่พอ เรามีปิ้งปลาเอาปลาไปให้ปิ้งกินกับตำบักทั่วพร้อมแม่นบ่ครับ สุดยอดว่าพี่น้องเนี่ยบักเขียกับไปเฮียนอีก คือเตียงเดียวนี่ครบสูตร ได้ผ้าหนึ่งพอดี แน่นอนอีหลีเจ้านี่ <laughs> โอ้ มื้อนี้บ่มีนกห้วยปลาสูตรคือหลายแท้คุณแม่แม่นปลาสูตรบ่
แม่นบ่เบิดจาดมันไปก่อยบ่เอาแน่ปะ
ก้อยแล้วคุณแม่ยังสิดี
ก้อยดีขนาด
ส่วนอันนี้แม่นปลาหยังปลาคอบ่บ่แม่นโอ้ยปลาอีจนนี่นี่ ปลาอีจนปลาอีจน
เอาจักโลเนี่ยเอาปลาสูตรนะ
ขายโลเท่าใดล่ะครับนี่
ขายโล60 บาท
โอ้ยบ่แพงบ่แพงหาแนวรวมก้อนโลหนึงนี่ลาบ ลาบหยังก็คือลาบเหนียวๆบ่คุณแม่
ถือบัก กำไปตั้งจึกมาโล
โอ้บักสองสาวเหล่าเล็ก แม่นคุณแม่เว้าเถือก <laughs> ผักขี้เหล็กต้ม หาหนังดีๆใส่เนาะเจเนาะ นะครับครับแมนแมนแมน ฟังทางนี่เป็นของหวานบ่ครับข้าวปาด
จ้ากระปาดโบราณเฮาตะเกา
ข้าวปาดโบราณคือว่าอีกในหนึ่งก็คือขนมเปียกปูนเนาะครับเนาะพี่เนาะ ข้าวละซองบาทนี่
อันเขาเฮ็ดเตี้ยยัง3 เดือนแล้วตัว ไปเก็บ
นี่คือเดือนใดนี่ เดือนธันวาบ่
เดือนธันวา เดือนมกราบ่ไหนไปเก็บบ่ไหนไปเฮ็ดบ่ไหนไปโจด
ฮะก่อนจะเก็บของข่อยเดือน
เดือนก่อนไปอีก มาบ่ยากก็เลยเอาของเจ้าของออกไปก่อนเดือนก่อน
เบิดซ้ำนี่บ่บาทเนี่ย
ซ้อนกันขึ้นซ้อนกันขึ้น รุ่นนั่นรุ่นนี้เลย เอาโลดขึ้นบัดสู่หัวข่อยเลือกแล้วนะ
ปลาตาย
เออ เลือกบัดสู่หัวแล้วมันบ่มีรีบบ่มีเนา
โอ้ยเป็นแต่แซ่บเด้อคุณพี่อีหยังครับนี่คือเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแท้
สังขยา
โอ้สังขยาห่อละ
5 บาท5 บาท
5 บาทเนาะครับเนาะ
บ่แพงขนาดนี้เนี่ย
ครับผมครับผม5 บาทพอดีห่วยสองห่อนี่อิ่มพอดีครับ10 บาทเฮา อันนี้เป็นสมผักกาดเฮาเนาะครับเนาะ
ประกาศบ้านเฮา
ผักกาดบ้านเฮาครับผม แจ่มครับ อันนี้ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะครับเนาะเขาจี้ปั่นละหาสองปั่นอิ่มคือกัน มีเงิน20 บาทนี่สบายเลย ป้าดตอนสอนแถเนี่ยเบิ่งแนว แม่ค้า แม่ค้าคนสวย
อืม
เขาเอื้นว่าดอกอันกะหล่ำ
เออกะหล่ำยังฮะ ก็ดอกบักอือ
ดอกบักอือ ดอกบักอืออันนี้คือ บักแตงที่อยู่น้ำไห้เฮาเนาะ
บักแตงจริง
ครับคือพ่อสมัยเป็นเด็กหน่อยหาไปหาต่อยยักษ์จันทร์ หาหิ้งความอยู่ให้ผู้ใดก็สร้างล่ะคันหน่วยจังสิปิดกินตัวบาดนี่ ปิดกิน
มวยราคาถูกๆค่ายเนี่ย
มวยราคาถูกๆมวย จังได๋คือสิถูกแท้เนาะครับแต่เก่ามันคู่หนึงมันตีกันแพงอยู่เด้ มวย <laughs> ใบละ50 เหมือนว่าธรรมดามวย50มันก็ไข่อยู่แล้วเนาะครับเนาะ
บ่ซื้อไปฝากไม่เท่าเลย
หืมโอ้โอ้โอ้ยแอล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 ใส่ละไอ้คุณพ่อเลี้ยงไว้เฮาเฮ็ดเองดินี่มันจังสิได้ถือปานนี้แต่เก่า
แม่น
เฮ็ดเอง เฮ็ดเองมาขาย50 บาทพี่น้อง ก็ถืออีหลีนแล้วนี่ เราขวดหนึงแพงกว่านี้พุ่นเด้ อันนี้ขี้หมูขี้หมากับปี2 ปีไปพุ่นอายุการใช้งาน
แต่พูดจักประโยชน์
ครับ <laughs> แม่นครับแม่น <laughs> ดีคนละแบบดีคนละแบบ ไป อาเจอาเฮียเฮา เทิงอังคารเทิงวันเสาร์เลยตัวนี้ วันพฤหัสพร้อมเนาะครับเนาะ เออพฤหัสก็เห็น สดดีขนาดของเพิ่นเนี่ย โอ้ยต่ำเนาะ ต่ำเนาะอ้ายเนาะ แม่นบ่ โลเท่าใดล่ะนี่โอ้ย25ต่ำกินง่าย โหดสิเลียคักอยู่นั่นแล้วนี่ เอามื้อนี้พาเบิ่งแบบละเอียดยิบเลยเด้นี่เจ๊น้อย ใส่ละมีปิ้งได้สุกแล้ว อันนี้ก็ได้เนาะครับเนาะ
เราเบิดเลยพี่ไอ้
เฮ้อเบิดเลย โค้งมันนี่บ่ โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะพี่เมาข่อย แบ่งจังใหม่ก็บ่ได้ เฮ็ดจังไดเนาะ เอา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 เป็นหยังบาดนี่ เกิดสงครามบ่ ฮะ สงคราม
พวกแก้วยา
โอ้แม่นอยู่ยามนี่เขาเจ้ามาห้อยเอา
ครับพี่น้องผมมื้อนี้พอมีเงินเนี่ยกินสองขาเด้มื้อนี้ปกติสิกินขาเดียวเนาะครับเนาะเฮียสุชาติเนาะ
มื้อนี้กินสองขามันจัง
ครับผมแม่นครับผม อ๋อสิเสียไปใส่ บ่ครับเขียดไปให้คุณแม่มาลิว่าไม่กินแซ่บแซ่บได้เขียดจ้าเฮา ครับ มื้อวานผมซื้อมาไว้อยู่ ครับผม <laughs> พริกมาเป็นตะหวานกักแถวบาน แดงจึงครึ่งบุ
ใส่บกไข่
เอาจักสองตัว
สุดยอดอีหลีแพงนี่ โอ้ยบักคำหวานเพิ่นแหม มันหน่วยใหญ่คักแท้เนี่ย บักคำหวาน
ต้มผัก10 บาทด้วยจ้า
ส้มผัก10 บาท อันนั้นเป็นอีหยังครับห้อมคนอยู่เนี่ย
ก้อยปลาดุกใส่บักม่วงจ้า อาหารบ้าน
มา
ๆเสียบบ่เสียบถึง
ท่วมเลยมาเห็นพอดีเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
เสียบถึงใจเด้อค่ะเด้อ
สุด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 ก้อยปลาดุกดีครับ
แม่นค่ะ ขายถุงละ20 บาท
ห่อ20 บาท ใหม่ๆเลยบัดทีนี้
เอาถุงหนึ่งมาละ
ปากกาแม่นบ่เจ้
แม่น
ว่ามันไปเฉียงเป็นปากกาเพิ่นสิปิ้งขาย
แม่นม้วนเหลียแล้วข้าง
อู้ยปลาคอใหญ่เพิ่นแหม
แล้วว่าม้วนเหลียข้างก่อน แล้วจักอยู่นี่ มันเหลียจากกูซ้ำนั่นมื้อวาน ยอดมื้อวาน
เป็นไงครับคุณแม่เฮา อากาศกำลังดีสมพักคุณแม่มาเด้อครับเด้อสมพักบักพริกข้าวคั่วซุปหน่อไม้หมกปลาหมก หน่อไม้ ครับผม เหมือนเดิมเหมือนเดิม มื้อนี้คือเป็นคนหน่อยๆบัดหนึ่งครับคุณแม่ เนาะเป็นแปลกๆอยู่ถ้าเก่าคือเอ๊ะเล่อยู่ กะครับครับก็พอได้เบิ่ง ครับ <laughs> แซนด์วิชสุดอร่อย20 บาท ซีนงัวเต้นตุบตุบยุบปานวาดิสโก งัว เฮา มาบ่ทันบ่ได้กินเด้นี่ มาบ่ทันบ่ได้กินได้ซีนงัวมาซื้อเอา <laughs>
ไปสาม
พ่อค้าอารมณ์ดีบ่พอใจดีพร้อมเด้
ครับ อารมณ์ดีไม่ว่าไง
ครับผม
พ่อค้าศูนย์บอก
<laughs> ใกล้สิเบิดแล้วนะครับเด้อมาคันบ่ทันนี่คือเบิด แผงซีนอังคารนี่คันบ่ทันคือเบิด ส่วนนี้ คืออหย่างเนาะ แม่นาท่อนเฮาเป็นจังไดล่ะพี่น้องมีหยังมีหนึ่งปลาหนึ่งปลาหยังครับนี่ โอ้
ต้มยำ ข่าไก่
ชูชี แล้วก็ต้มข่าไก่ แล้วก็ของมักคือตะโก้ ตะโก้แล้วก็อิหยังก่อนนี่ โอ้อันนี้เป็นวุ้นแม่นบ่ เอาวุ้นครับเอาวุ้นเอาอยู่วุ้น เอาวุ้นเนาะครับเนาะเดี๋ยว ไปจังไดล่ะหนุ่มไผเฮาไปใส่หนุ่มไผ ไปทำงานเนาะครับเนาะหนุ่มไผเฮา
หนึ่งปลา เป็นปลาดุก
โอ้ยทดคู่เท่าไหร่ล่ะคุณพ่อนี่คือควมกันยุ่งสิคุณน่ะ
15 บาท
25
15
15โอ้คู่หนึงมันสิมีตัวหอมตัวบ่หอมเนาะครับเนาะ
บ่หอม
โอ้คู่หนึงนี่สิบ่หอมกันตัวเดียวนี่หอม
ตัวแม่ก็หอม
อันนี้
แม่นอยู่บ่ครับ
หอมบ่หอมดอกพ่อใหญ่ก็ได้
ครับแต่เก่าคือว่าหอมอยู่หอมอยู่นะ
ไม่ได้ดมเบิ่ง
<laughs>
ทางเอิกมัน
อ่า ครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม กับช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม <coughs> ผิดพลาดประการใดบ่มีขอโทษขออภัยแทนทีมงาน ก็คือขอรับเอาผู้เดียวนะพี่น้อง การเว้าก็ติดๆขัดๆ กะพี่น้องเฮาแนะนำมานะครับ สมาชิกพี่น้องเฮาแนะนำมา เอาคือบ่ค่อยไปตลาดครับ ได้จังหวะมันพอดีพี่น้องก็เลยไป กะถึงของสิน้อยลงแต่ว่ากะเต็มอิ่มอยู่เด้พี่น้อง เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ เอ้า ขอบคุณครับพี่น้องผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ